ไปไกลเลย <laughs> ตาจุ่ม ตาในเรียกว่าเอาอย่างนี้ <coughs> ถ้าสมมุติว่า เธอไปกินเหล้าเนี่ย ที่บ้านกันเลยที่วัดถ้าครูเห็นเข้าครูจะบอกเธอว่าไง ถ้าเธอสูบบุหรี่ อ่าถ้าสูบบุหรี่กินเหล้า ถ้าครูเห็นเข้าหรือพ่อแม่เราไปเห็นเข้าเนี่ยครูเราหรือพ่อแม่เราจะบอกว่าว่าไง ไม่รู้ อ่า เอาคนนี้ข้างหน้าเนี่ยผู้หญิงข้างหน้าเนี่ยหลวงพ่อกำลังถามอยู่ เวลาเธอไปฆ่า เวลาไปฆ่าสัตว์ฆ่าคนเนี่ยถ้าตำรวจเห็นเข้าเขาจะว่าไง เขาให้ฆ่าไหม ไม่ฆ่าเวลาเราจะไปลักของขโมยของเขาเนี่ยเวลาตำรวจไปเห็นเข้าเนี่ยเขาจะทำไง จับทำไมตำรวจถึงจับ เพราะอะไร ดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
อ่า เรารู้ไว้ไหมเรารู้ไหมว่าไปลักของขโมยคนอื่นเนี่ยเป็นของไม่ดีรู้ไหม อ๋อเขาจัดการทีหลังเดี๋ยวจะเสียสมาธิ ในขณะที่เราไปขโมยของเขาเนี่ย ถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกเรารู้ไหมว่าไม่ถูก รู้ไหม ใครบ้างไม่รู้ว่าขโมยของคนอื่นมันมันไม่ถูกใครไม่รู้บ้าง ทุกคนรู้ใช่ไหม
รู้ครับ
แต่ทำไมเขาจึงขโมย เขารู้ไหม ไม่ดีรู้ใช่ไหมแต่ทำไมเขาจึงขโมย เพราะอะไรจึงขโมย
เพราะอยากได้ของเขามาเป็นของตนครับ
อ่าเพราะอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน ทีนี้ อ่า ถ้าหากว่าความอยากเนี่ยมันทำเข้ามันเข้าตาเราทำให้ตาเราเป็นไง ความอยากเป็นยาพิษใช่ไหมถ้ายาพิษเข้าตาตาเป็นไง ตาบอดความอยากเป็นยาพิษมันเข้าตาในเราไม่รู้ว่ามันถูกมันผิดทั้งทั้งที่รู้ว่าลักของคนอื่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติเป็นอะไรก็เป็นของที่ไม่ถูกแต่เราก็ทำได้เพราะว่าตาเราเป็นไง ตาเราเห็นไม่เห็น
เห็นครับ
เห็นแต่ว่าทำไมจึงทำ ตามีอยู่แต่ว่าเป็นตาอะไร ตาบอดไม่เห็น เห็นอยู่แบบว่ามองไม่เห็นมีแต่ตาแต่ว่าไม่มีมีไม่มองไม่เห็นนะเขาเรียกว่าตาบอดสีนะ นั่นก็เรียกว่าตานอกหรือตาในที่เห็นแล้วว่ามันผิดแล้วยังทำตามเราขาดตานอกหรือขาดตาใน
ขาตา
ตานอกก็รู้อยู่ว่ามันเป็นผิด
ตาใน
อ่าเพราะเราไม่รู้ว่ามันผิดแล้วเรียกว่าขาดตาใน เพราะฉะนั้นคนเราจึงมีตาสองตาว่าผิดภายนอกเรารู้สมมติเดินไปเธอเห็นหนามเห็นแก้ววางขวางถนนอยู่แก้วแตกขวางถนนเธอจะกล้าเหยียบไหม เพราะรู้ว่าเป็นไง
มันจะบา
เป็นอันตรายต่อ
เรา
ร่างกายใช่ไหม แต่ทีนี้เราไปเห็น เงินเห็นคำในบ้านเขาดีๆเนี่ยถ้าไปลัก ตาก็เห็นอยู่ แต่ก็รู้ว่าลักรู้ว่าของไปลักของเขาไม่ดีเราก็รู้แต่ทำไมจึงเราต้องขโมย ก็เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่ามันผิดแต่ทั้งทั้งที่เรารู้ว่ามันผิดศีล อ่าเรารู้ผิดศีล เราก็ยังทำใช่ไหม เอาละทีนี้หลวงพ่อจะถามต่อไป เวลาจุดธูปจุดกี่ดอก
สามดอกครับ
สามดอกครับ
อาจารย์ไปที่ครัวไปเอาน้ำอุ่นให้หลวงพ่อแก้วนึง ให้ครูได้บุญมั่ง ครูไม่ได้บุญก็ดุนักเรียนด้วย นักเรียนก็กลัว เอาไปเอาน้ำปล่อยนั่นแหละนักเรียนเดี๋ยวหลวงพ่อจัดการเอง ถ้านักเรียนไม่เรียบร้อยหลวงพ่อจัดการเอง ไม่ต้องห่วงอ้าวหลวงพ่อถามใหม่ ธูปมีกี่ดอก
สามดอกครับ
สาม
สามดอกนะ
มีสองเล่ม
ทำไมไม่เอาสองดอกเหมือนเทียนทำไมเอาสามดอก
เพราะมันมีมากกว่า
ฮะ
เพราะธูปมันไม่หมด
ธูปมันไม่หมดนะเออทำไมไม่เอา
เพราะเราต้องจุดมากกว่าเทียนไปหนึ่งเล่มครับ
เอาทำไมไม่จุดเยอะๆสัก ห้าสิบห้าเล่มสิบเล่มเลย ทำไมจุดแค่สาม
กว่ามันหมด
กลัวมันหมดอ๋อกลัวมันก็จุดเล่มเดียวก็ได้นี่ทำไมจุดสามเล่มอ่ะกลัวหมดก็จุดเล่มเดียว เพราะเขาจุดเพื่อที่จะบอกเราว่าเราเนี่ยมีประตูอยู่สามประตู
ไม่งั้นมันจะหมดช้า
ประตูไหนบ้าง ประตูที่ทำงานเนี่ยเป็นประตูหนึ่งเรียกว่ากายทวาร ประตูที่สอง พูดได้เรียกว่า วจีทวารประตูแปลว่าทวารใช่ไหมประตูที่สามคิดได้ไหม คิดได้ก็เรียกว่า
หิว
มโนทวารเพราะฉะนั้นคนเรามีสาม สามสามประตูคือกาย วาจา
ใจ
ใจ ถ้ากายวาจาใจพูดผิดทำผิดคิดผิดเกิด หอมหรือเหม็น
เหม็น
เหม็น
ชื่อเสียงหอมหรือชื่อเสียงเหม็น
เสียงเหม็นครับ
ชื่อเสียงก็เหม็นแต่ถ้าหากเราทำดีด้วยกายวาจาใจในทางที่ถูกชื่อเสียงเป็นไง
ดัง
หอม
หอม
ดังนะมันหอมอ่าหอมจึงเป็นเสมือนอะไร ธูปใช่ไหม
ครับ
ธูปจึงหอมเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราต้องพูดดีทำดีคิดดีเอาไว้มันจะหอม แต่ถ้าหากว่าเป็น ไอ้กลิ่นก็หอมฟุ้งกระจายไปแต่ถ้าเป็นชื่อเสียงของคนเขาเรียกว่ามันดังนะคนรู้จักใช่ไหมคนรู้จักบ้านเหนือบ้านใต้ แต่ว่าธูปหอมเนี่ยมันไปตามลมใช่ไหมแต่ถ้าคนหอมเนี่ยไปตามเพื่อทวนลมได้ไหม
ไม่ได้
ได้บ้านเหนือบ้านใต้ลงมาทางนู้นชื่อเสียงของเธอก็ไปถึงนู่นเลย ในทวีโชติคำเหลืองไง
ธีรโชติครับ
ฮะทีไรโชติ
ธีรโชติครับ
ทีไรโชติคำเหลืองนี่ลูกใครครับ
หลานพ่อใหญ่ช่วยครับ
อ๋อหลานพ่อใหญ่ช่วยคำเหลืองหลานพวกหลานตันนั่นเองเนาะ โอเคเอา ตอนนี้เราได้นะนะที่เราจุดธูปสามดอกเพื่อจะเป็นตัวแทนอะไร กาย
กายวาจาใจ
วาจาและใจต้องพูดดีทำดีคิดดีเสมอ เราถึงจุดเพื่อบูชาใคร
พระพุทธเจ้า
ไม่ใช่บูชาคนทำดีบูชาคนพูดดีบูชาคนคิดดีเพราะเขาพูดดีทำดีคิดดีแล้วมันจะทำให้คนอื่นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
เป็นสุข
ทำให้คนอื่นเป็นสุขเราอยากจะทำให้คนอื่นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
เป็นสุขครับ
แต่ทำไมบางครั้งเราพูดไม่ดีทำไม่ดีคิดไม่ดีทำให้คนอื่นเดือดร้อนมีใช่ไหม
มีครับ
เอาทำไมต้องทำมาทั้งๆที่มันเป็นทุกข์อ่ะ เพราะตาเราเป็นไงตาเราดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
ตาไม่ดี
ตาไม่ดีเพราะตาบอดนะเพราะฉะนั้นเราจึงจุด วันนี้เรามาตาเดียว พอเอามาเล่มเดียวต้องวันนี้ต้องเอามาสองเล่มนะ เอามาตาเดียวก่อนวันนี้วันหลังเอามาอีกตาหนึ่งนะ หมายความวันนี้เอาตานอกหรือตาในมา
ตาใน
เอามาเล่มเดียวเนี่ยเป็นตานอกหรือตาใน
ตานอก
ตานอกวันหลังมาเอาตาในด้วย <laughs> คือมาปฏิบัติธรรมเพื่อให้ได้ตาในนะ เอาละหลวงพ่อถามต่อไปนอกจากจะเห็นธูปเห็นเทียนแล้วบางที่ก็มีดอกไม้โอ้ดอกไม้ไปไว้นั่นน่าจะดอกไม้ให้หลวงพ่อกำหนึ่งมั้ย นี่นะดอกไม้อยู่ที่ดอกไม้เทียมหรือดอกไม้จริง
แล้วดอกไม้
นี่ดอกเออก็ต้องเอามาวางที่นี่เดี๋ยวมาบูชาพระไปไว้ที่นู่นทำไมล่ะ โอ้คุณครูก็ <laughs> เออ เออแก้
แล้วก็ยุ่งผิวผิว
ไม่ต้องยกอะแก้มาแก้ดอกไม้มาหลวงพ่อจะมาเป็นคือธูปเทียนดอกไม้เอามาให้พระเพื่อเป็นอุปกรณ์การสอนเท่านั้นนะ อุปกรณ์การสอนเพราะถ้าหากครูใช้ไม่เป็นก็ใช้อุปกรณ์ไม่เป็นก็เลยนักเรียนก็เลยไม่รู้จักไง เออเอามองมาหาหลวงพ่อนี้ตกลงใช้เวลาเราเอาไปบูชาพระระหว่างเทียนกับธูปเราจุดอะไรก่อน เอาละรู้เรื่อง
เทียนก่อนครับ
เอาใครว่าจุดเทียนก่อนยกมือขึ้น เอาเอาลง ใครว่าจุดธูปก่อนยกมือขึ้น ไม่มีแสดงว่าจุดอะไรก่อน
จุดเทียนก่อน
เอต้องถามคุณครูแล้ว ครูเป็นคนตัดสินนะ อืม ทายกปุ่ม เวลาเป็นทายกเนี่ยเวลาไปวัดเนี่ย เคยจุด อ่าเคยจุดธูปจุดเทียนในจุดอะไรก่อนทายกปุ่ม
มายกปุ่ม
อ่าทายกปุ่มตัดสินหน่อยเพราะทายกปุ่มเป็นทายก เอาจานมาจานเสนาจาน
มัคคทายก
ว่าคทายกปุ่ม เวลาจุด ไอ้ธูปเทียนในจุดอะไรก่อนระหว่างธูปกับเทียน
เทียนก่อนครับ
เทียนแน่นะ อ่านั่นหมายความว่าเราจะพูดดีทำดีคิดดีตาเราต้องเป็นไง ต้องเห็นก่อนใช่ไหมต้องเปิดตาก่อน ส่วนใหญ่มีคนมีตาเดียวหรือสองตา
สองตาครับ
อ๋อมีคนสองตา คือตาซ้ายกับตาขวากับตาเดียวแหละแต่ตานอกนะ อ่า เราคนจะขาดตาในขาดตาในใช่ไหมก็แสดงว่ามีตาเดียวคือตานอก อ่าค่อยจะกินเหล้าเล่นไพ่สูบบุหรี่ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอยู่ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ยังทำแสดงว่าขาดตา ในนะรู้ว่าเหล้าไม่ดีไม่กินเหล้านี่ก็นี่เขาคนมีตาใน รู้ว่าบุหรี่สูบแล้วทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่สูบเรียกว่ามีตาใน รู้ว่าเล่นไพ่เล่นการพนันซื้อหวยทำให้ สูญเสียทรัพย์สินโลภของคนอื่น แล้วไม่ซื้อไม่เล่นก็เรียกว่ามีตาอะไร ตาในนะเพราะรู้ว่ามันผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายก็ไม่ทำนะ อ้าวต่อไปมาถึงดอกไม้ดอกไม้เพิ่งมาถึงดอกไม้ตามปกติเราบูชาพระกี่ดอก เอาตั้งใจตอบให้ดีนะคนไหนตอบไม่ถูกก็จะยังไม่ให้กลับ
สิบดอก
ฮะ
สิบดอกครับ
กี่ดอก บูชาพระกี่ดอกดอกไม้อะ เราเวลามาใส่ดอกไม้เรามักจะมีอะไร ไม่ได้สองอัน
แยกกัน
อ่ามีแจกันมีแจกันสองชุดใช่ไหมชุดละกี่ดอกก็ได้ใช่ไหม
ครับ
นะชุดละกี่ดอกก็ได้ แต่ว่าเราจะมีแจกันกี่อันเสมอ อ่าสองอันเสมอเพื่อที่จะให้ เอาละเอาละใช้ได้ เอาอะไรมันหนุนให้มันเชิดขึ้นนิดหนึ่ง เอาเปียกไม้นี่เปียกไม้นี่นี่เปียกไม้นี่ ใส่ข้างใต้นี้ ครูไม่ได้เตรียมมาว่าหลวงพ่อจะใช้เป็นอุปกรณ์ เพราะหลวงพ่อ อ่าเอาละ ดอกไม้เนี่ยตามปกติจะต้องมีสองอันสองชุดใช่ไหมอันมาชุดเดียวก็ดีแล้วแต่ว่าเอามาเป็นชุดเดียวแต่ว่าแบ่งเป็นสองอันได้ อันละห้าดอกสิบดอกดอกไม้เอาละ พระระหว่างเทียนกับธูปอันไหนสว่างกว่า
เทียนครับ
อันไหนสว่างกว่าอันนั้นควรจะเป็นพระพุทธหรือพระธรรม
พระ ธรรม
อ่าอันไหนสว่างอันนั้นเป็นพระพุทธแต่ธูปนั้น ทำให้เราทำกาย ทำทางวาจาทำทางใจดีควรจะเป็นพระอะไร
ธรรม
พระธรรมอ่าเพราะฉะนั้นพระ เทียนสอง เล่มหมายถึงพระพุทธควรจะมีตานอกตาใน เทียนธูปมีสามเล่มหมายถึงพระธรรมคือทำดีทางกาย
วัด
วาจาและใจแล้วทีนี้พระสงฆ์หมายถึงอะไร
ดอกไม้
อ่าดอกไม้แต่ทำไมทั้งมีสองแจกันไม่ให้แจกันเดียวจะได้ไม่เปลือง ทำไมเอาสองแจกัน
เพราะ
ใครตอบได้นะงานนี้
เรามีตาสองตาต้องทำสองแจก
อันนั้นพระพุทธนะคือเทียนผ่านมาแล้วไงอันนี้ดอกไม้คนละเรื่องกันสองเหมือนกัน
พระสงฆ์มีสอง
พระสงฆ์ พระสงฆ์มีกี่ประเภท
สอง
สอง
ประเภทได้แก่
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
กับพระ
สมมุติ
อ่าพระ
สมมุติ
อริยสงฆ์กับพระสมมุติสงฆ์อ่าต่างกันยังไงพระอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์ต่างกันยังไง พระ สมมุติสงฆ์หมายความว่าพระที่ลูกชาวบ้านเนี่ยมาโกนผมโกนคิ้วห่มผ้าเหลือง มาอยู่วัดนี่เขาเรียกสมมุติสงฆ์ แต่พระอริยสงฆ์หมายถึงผู้ที่เอา คุณธรรมสี่อย่างไปประพฤติ ไหนเธอว่าสุปฏิปันโนพร้อมกันดิหนึ่งสองสาม
สุปฏิปัน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ต่อไป
สังฆังนามามิ
อ้าวอันนั้นมันคำไหว้พระไม่ใช่สังฆคุณอันนี้หลวงพ่อบอกให้สวดสังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโตสาวโสอุชุ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อ้าวได้แค่สามหายไปในอันหนึ่ง คุณครูก็ไม่ครบเหมือนกันนะ
คุณครูก็ลืม
คุณครูก็ลืมเหมือนกันเอาว่าใหม่หนึ่งสองสามสุปฏิปัน โนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ต่อไปอะไร หมดยังไงต่อให้มันจบดิยาที่ทางว่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ยาที่ทางจัตตาริปุริสา ยุคานิอาถาปุริสาบุคาลา
เอสา
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อา
อาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกาลนิโยอนุ นุตตโร
ครูก็ผิดเหมือนกันอนุตตโรมีที่ไหนอ่ะ
ตังเวทิตา
อนุตตรัง รังปุญญาเขต โอ้แบบนี้หลวงพ่อไม่ได้โรงเรียนนานไม่ได้ไปโรงเรียนนานผิดหมดเลยเห็นท่าจะต้องเอาหลวงพ่อไปแล้วมั้งวันนี้เดี๋ยวจะให้พระสงฆ์ไปสอนมั้ง อ่าพระสงฆ์ไปเอาหนังสือสวดมนต์เล่มเล็กเขียวข้างล่างห้องใต้ดินเอามาให้หมดไปเพราะว่าเขาไม่ได้คำอะไรเลยจะแจกคนละเล่มมาครบเรา เออแต่ว่ามาเที่ยวหน้าต้องจำได้หมดนะมาเที่ยวหน้าจำไม่ได้ก็ชื่อว่าผิดพลาดแล้วเอาละ คนที่ปฏิบัติคุณธรรมทั้งสี่อย่างเป็นพระอริยสงฆ์คือหนึ่ง สุปฏิปันโนเป็นคนผู้ปฏิบัติดีด้วยกายวาจาใจสอง อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีด้วยปฏิบัติตรงด้วย กายวาจาใจสาม ยายะปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหา ทั้งกายวาจาใจ สี่สามีจิปฏิปันโนภควโตเป็นผู้ปฏิบัติสมควรทั้งกายวาจาใจเป็นยากไหม อ่าพระสมมุติสงฆ์นี่ สี่อย่างนี้อาจจะทำไม่ได้สักอย่างเลย แต่พระอริยสงฆ์ทำได้หมดทั้งสี่อย่างสี่อย่างมีอะไรบ้างเอาว่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม เห็นไหมหลวงพ่อพูดไม่ฟังหลวงพ่อถามตอบไม่ได้เลย ว่าคุณสมบัติของพระสงฆ์อริยสงฆ์สี่อย่างมีอะไรบ้าง วางข้างบน วางข้างบน มีอะไรบ้างหนึ่ง ได้ยินไหม อย่าไปดูพระเดี๋ยวดูปากหลวงพ่อเนี่ย คุณสมบัติของอริยสงฆ์มีสี่อย่างมีอะไรบ้างหนึ่ง หูไว้ทางหลวงพ่อหูไว้ทางอื่น คุณสมบัติของพระสงฆ์ที่เป็นสงฆ์มีสี่อย่างคือหนึ่ง สุปฏิปันโนสอง อุชุ
ทุปะ
ปฏิปันโนสาม
ยะ
ยายะปฏิปันโนสี่
สามี
สามี
สามีจิปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนแปล สุปฏิปันโนแปลว่าอะไร
ดี
เป็นผู้ประพฤติดีด้วยกายวาจาใจ อุชุปฏิปันโนแปลว่า ประพฤติตรงด้วยกายวาจาใจยายะปฏิปันโนแปลว่า ประพฤติเพื่อแก้ปัญหาทั้งกายวาจาใจ
กายวาจาใจ
สามีจิปฏิปันโนประพฤติ สมควรเหมาะสมเหมาะเจาะในทุกหนทุกแห่งด้วยกายวาจาใจใช่ไหมนี่เป็นพระอริยสงฆ์อันนี้พระสงฆ์ประเภทนี้ไม่ต้องบวชก็ได้เป็นชาวบ้านประพฤติดีด้วยกายวาจาใจได้ไหม
ได้ครับ
ประพฤติตรงด้วยกายวาจาใจได้ไหม
ได้ครับ
ประพฤติแก้ปัญหาด้วยกายวาจาใจได้ไหม
ได้ครับ
ประพฤติสมควรด้วยกายวาจาใจได้ไหม
ได้
ดังนั้นอริยสงฆ์เป็นได้ทั้งคนห่มผ้าเหลืองและไม่ห่มผ้าเหลือง เพราะนั้นเราจึงมีสองแจกันคือแจกันอันแรกเรียกว่าสมมุติสงฆ์คือพระคนที่ไปบวชอาจจะ สมควรก็มีไม่สมควรก็มีถ้าหากว่าปฏิบัติดีด้วยกายวาจาใจทั้งสี่อย่างเราไม่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะพระอริยเจ้า ถ้าเป็นชาวบ้านเรียกว่าอริยบุคคล และว่าพระอริยสงฆ์ก็ได้แต่ถ้าหากว่าบวชเป็นพระแล้วกิน นุ่งนุ่งโกนผมห่มผ้าเหลืองโปงคิ้วแต่กินข้าวแรงดูหนังฟังเพลงอยู่เป็นพระสงฆ์อะไร เป็นสมมุติเฉยๆยังไม่ใช่พระสงฆ์จริงนะมีไหมว่าเรา ว่าเราอันไหนเยอะกว่าระหว่างสมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์เยอะนะเพราะนั้นทำบุญกับสมมุติสงฆ์ก็ได้บุญน้อยกว่าพระอริยสงฆ์ คนก็ไปชอบไปทำบุญกับพระอริยสงฆ์เพื่อจะได้บุญมากทำไมจึงได้บุญมากกว่าเพราะท่านสอนให้เราเป็นคนประพฤติด้วยกาย
วาจาใจ
วาจาใจประพฤติดีด้วยกายวาจาใจ ประพฤติตรงด้วยกายวาจาใจประพฤติเหมาะสมด้วยกายวาจาใจประพฤติแก้ปัญหาด้วยกายวาจาใจเรียกเป็นพระ อริยสงฆ์แต่ถ้าเป็นเป็นพระสมมุติสงฆ์นี่ถ้าสอนไม่ได้ก็หรือทำไม่ได้บางทีสอนได้แต่ทำไม่ได้ บางทีทำได้ก็ดีกว่าสอนได้นะ อันนี้คือ เรียกว่าพระรัตนตรัย เพราะเทียนเป็นตัวแทนของพระอะไร พุทธรัตนะ แล้วก็ธูปเป็นสัญลักษณ์ของ พระธรรมรัตนะ ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของ สังฆรัตนะเรียกว่ารัตนตรัยคือแก้วสามดวงก็คือทุกครั้งเวลาเรามาวัดมาวามาอะไรต่างเราก็จะเอาของสามอย่างนี้มาด้วยใช่ไหม เอาละนอกจากสามอย่างนี้มีอะไรอีกบ้างธูปเทียนดอกไม้ สังฆทานนี่เอามาเพื่ออะไร
ถวาย
เมื่อเพื่อบูชาพระสงฆ์ นะเพื่อบูชาพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์เนี่ยต้องทำมาหากินไหมต้องทำได้ทำนาไหม ต้องไหม
ไม่
ไม่ต้องแล้วพระสงฆ์อยู่วัดเพื่ออะไรถ้าหากไม่ทำมาหากินไม่ทำได้ทำนาอยู่เพื่ออะไร
ศึกษาธรรมะครับ
เพื่อประพฤติดีด้วยกายวาจาใจเพื่อปฏิบัติตรงด้วยกาย
วาจ วา
วาจาใจเพื่อปฏิบัติแก้ปัญหาด้วยกายวาจาใจเพื่อปฏิบัติสมควรทางกายวาจาใจ
กายวาจาใจ กายวาจาใจ
ถ้าพระสงฆ์ไม่ทำหน้าที่เหล่านี้สมควรจะเลี้ยงไว้ไหม
ไม่
ไม่สมควรนะคุณไปทำบุญด้วยก็ไม่ค่อยได้บุญเพราะว่าไม่ได้ทำคุณสมบัติสี่อย่างนี้แต่พวกเราจะมีโอกาสบวชเป็นพระเป็นเณรเราจะทำได้ไหม
ได้
ทำได้ค่อยบวชถ้าทำไม่ได้อย่าเพิ่งบวชนะให้ทำให้ได้ก่อนแล้วก็เข้ามาบวชก็จะสบายแล้วก็มีความสุขนะ ดังนั้นวันนี้พวกเรานำเอาของมาถวายพระหลวงพ่อให้ทำให้หลวงพ่อได้ทำหน้าที่ของพระคือได้มีหน้าที่อบรมสั่งสอนได้บอกสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีกลับไปนี่ถ้าใครถามว่าเทียนหมายถึงอะไรนี่ตอบได้ไหม ตอบว่าไงเทียนหมายถึงอะไร หมายถึงพระพุทธได้แก่มีดวงตาพระธรรมหมายถึงอะไร ฮะ พระธรรมหมายถึงเอธูปหมายถึงพระธรรม พระธรรมได้แก่ธรรมทางไหนบ้าง ทางกายวาจาใจดอกไม้หมายถึงใคร
พระสงฆ์
พระสงฆ์พระสงฆ์ทำไมจึงมีสองแจกัน เพราะว่าพระสงฆ์มีกี่ประเภท
สองประเภท
คือ สมมุติสงฆ์กับ
กับ
อริยสงฆ์ทำไมถึงใช้ดอกไม้ทำไมไม่ใช้ดอกอื่นบ้างอ่ะ เพราะพระสงฆ์เนี่ยเปรียบเสมือนดอกไม้ในแจกันคือดอกไม้เนี่ยมาจากต่างสีต่างพันธุ์ต่างเผ่าต่างเพศหมายความบางคนมาจากตระกูลสูงบางคนมาจากตระกูลต่ำบางคนมาจากตระกูลมีการศึกษาบางคนมาจากตระกูลต่ำต้อยบางคนมาจากตระกูลชาวไร่ชาวนาบางคนมาจากตระกูลเศรษฐีพอมาบวชแล้วให้มาอยู่ในแจกันเดียวกันแจกันหมายถึงพระธรรมและวินัยสองอัน เมื่อมาอยู่ในแจกันแล้วดอกนั้นจะสีอะไรจะมาจากที่ต่ำที่สูงก็ทำให้สวยทั้งแจกันใช่ไหม ไม่ให้สีเดียวกันก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้พอมาอยู่ในแจกันก็สวย พระคนลูกของชาวบ้านพอมาอยู่ในธรรมวินัยแล้วก็สวยสดงดงามเมื่อก่อนตอนที่เป็นชาวบ้านเขากราบเขาไหว้ไหม ไม่กราบพอมาอยู่ในพระธรรมวินัยแล้วเขาก็กราบไหว้ใช่ไหม นี่หมายความว่านั่นคือหมายถึงพระสงฆ์เขากราบไหว้เพราะว่าวัดปฏิบัติสวยงามเหมือนดอกไม้พระสงฆ์จึงเบิกบานพระสงฆ์เบิกบานมีความสุข แต่พระสงฆ์ไม่เบิกบานไม่มีความสุขที่โลกนี่ไม่เข้าท่านะเนาะจะเศร้าหมองจะไม่ผ่องใสก็จะทำให้ไม่เกิด อยู่ในไม่งามในพระธรรมวินัย นะเพราะฉะนั้นพวกเราอยากบวชไหม รู้ว่ามันยากอย่างนี้อยากบวชไหม
อยากครับ
โนอยากก็ต้อง ต้องทำให้ได้นะเพราะนั้นภาคฤดูร้อนหน้านี่ใครอยากจะบวชก็มาหลวงพ่อจะพาไปบวช เวลาโรงเรียนปิดเทอมนะหลังจากนั้นแล้วพอบวชแล้วใครไม่อยากสึกคนหลวงพ่อถ้าถ้าป หกนะ หลวงพ่อก็จะส่งไปเรียนต่อม หนึ่งม สองม สามม สี่ ห้าจบมหาลัยได้ คิดกับคุณมิอยู่ว่าเราจะส่งเสริมเด็กที่มีความประพฤติดีปฏิบัติชอบเข้ามาบวชเป็นสามเณรแล้วก็จะส่งเรียนต่อ ทางพระให้จบมหาลัยเลยตั้งทุนให้ นะถ้าใครคิดว่าไปเรียนทางจบป หกแล้วไปเรียนทางม หนึ่งถึงม หกไม่มีเงินพ่อแม่ยากจนก็มาบวชเป็นสามเณร แล้วก็จะส่งให้เรียนต่อ นะเอาเอาเอาคันเอาลง ไปตรงนั้นมันได้ยินเสียงปุ๊บปุ๊บอยู่
สปะ
เออเอาสองอัน ใส่สายสายมันสปากัน นั้นเราจะเห็นว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะ นะภูมิ เพราะฉะนั้นก็นักเรียนคนไหน ภูมิไปสอนนักเรียนสังเกตด้วยเลยนะ นักเรียนคนไหนเรียนเก่งประพฤติดีเนี่ยจองไว้ก่อนว่าจบป หกเราจะไปบวชเป็นเณรแล้วจะส่ง เรียนต่อจบมหาลัยหลวงพ่อก็เรียนมาอย่างนั้นหลวงพ่อเรียนเป็นนักธรรมเรียนบาลีเรียนจบจบมหาลัยปริญญาตรีปริญญาโท ไปต่างประเทศได้สบายทีนี้แล้วก็มาบวชก็ช่วยคนได้ทั้งโลกเลยช่วยอบรมสั่งสอนคน ดีกว่ามา เรียนไม่จบไปแบกไม้ในป่าหัวทั้งหัวแถไปขุดต้นไม้ขายไหวไหม โอ้ไม่ไหวทุกเนาะไปบวชดีกว่า <laughs> ไปตกน้ำดำปลาไปหาอะไรต่ออะไรดูไม่ไหวเพราะว่าเพราะฉะนั้นเราต้องขยันเรียนนะถ้าไม่บวชก็ไม่เป็นไรต้องขยันเรียนก็อาจจะหาทุนให้ด้วยถ้าขี้เกียจเรียนด้วย แล้วก็ไม่ ขยันด้วยเนี่ย เรียนไม่เก่งด้วยเนี่ยโอ้โหเธอจะต้องไปนู่นไปขุดตอไม้ขายแล้วทีนี้ใช่ไหมไปแบกหน่อไม้ขายมันทุกข์นะเนาะ ใช่ไหม อ่าลำบากดังนั้นหลวงพ่อก็เลยได้รับความทุกข์มาจากพวกเราอย่างพ่อเลยก็เรียนเต็มที่เลยเรียนมีเท่าไหร่เรียนเท่านั้น เขาก็คนไหนเรียนเก่งเรียนดีตั้งใจนี่มีคนส่งเสริมมีคนตั้งทุนให้เลยแต่คนไหนขี้เกียจขี้ค้านไม่สนใจเรียนนี่เขาใครก็ไม่อยากส่งเสริมใช่ไหม เราก็เรียนจบบ้างไม่จบบ้างก็ไปขาย ยามายาบ้าไปขายหวยขายเบอร์ขาย เหล้าขายยาเดี๋ยวเขาก็จับไปติดคุกกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนนะหลวงพ่อจะให้ครูมิเนี่ยเป็นคน สังเกตการดูว่าใครเรียนเก่งประพฤติดีนะหลวงพ่อจะเอามาส่งเสริมให้เรียนต่อได้นะกำลังคิดกันอยู่ว่าจะหาทุนตั้งกองทุนเพื่อส่งเสริมเด็กให้เรียนเก่ง สำหรับผู้หญิงจะทำไง ขยันตั้งใจเรียนเรียนเก่งบวชไม่มีชีเหรอ จะให้ไป อยู่วัดอยู่ที่วิไลแม่ชีอยู่ที่ หลวงพ่อไปอบรมเขาอยู่อยู่ที่ปักธงชัยวิไลแม่ชีคนไหนจบป หก ไปแล้วก็ไปบวชเป็นแม่ชีเขาก็จะส่งต่อม หนึ่งม สองถึงม หกเรียนมหาลัยเหมือนกันวิไลแม่ชีอยู่ที่ปักธงชัย นะไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงก็ไปได้แต่เขาให้มีความประพฤติดีตั้งใจเรียนเรียนเก่ง ก็ส่งเสริมกันเข้าใจไหม เอาละต่อไปนี้หลวงพ่อจะให้พรเป็นภาษาบาลีบ้างตั้งใจ